ก็ใจมันต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น
คุณไม่เก็บไว้
วสี คุณเข้ามาทำอะไรในห้องของเราเอง
ฉันแค่
ผมถามว่าคุณเข้ามาทำอะไร บอกนะว่าคุณเข้ามาขโมยของ
ฉันเปล่านะ
เปล่าก็บอกผมมาสิ
ฉันบอกคุณไม่ได้อ่ะ
วสี คุณต้องการอะไรกันแน่
พี่บีคุณศรี พี่บีคุณศรี อยู่กันที่นี่เอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
กอดแก้วอธิษฐานสิ
ขอให้พวกเราทุกคนได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ที่สำคัญที่สุด ขอให้พี่บีขึ้นเงินเดือนพวกเราด้วย
Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆนะ
มีความสุขมากๆนะ
ได้เวลากินกันแล้ว
กินเลยกินเลยกินเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นแก้วต้องขอบอกก่อนเลยว่าแก้วขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแก้วจะไม่ลืมวันนี้ไปตลอดเลย
ดีมาก ดีมากเลยนะที่ขอบคุณทุกๆคนเนี่ยแล้วครั้งต่อไปอ่ะที่รักก็จะต้องจัดงานวันเกิดแบบนี้ให้กับพวกเราทุกๆคน
อย่างนี้มันทำดีหวังผลนี่
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะอ่ะ ได้เวลาแล้วนะทุกคน
ครับ
เอาเลยครับ
อ่ะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ครับ
ได้ครับพี่
โอ้ยยังไม่ได้เสริมอะไรสักนิด้สักหน่อยเลยครับ
โอ
พี่วียังไม่ได้กินเค้กเลย
พี่วี
นี่วันเกิด
มีดอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก
พี่จอร์จไม่ใส่หมวกอะพี่
ไหน โอ้ยทางนี้
อย่าเออสิโอ้ย
อุ้ย
ทำงานใน
ดึกขนาดนี้ทำไมยังไม่กลับอีกวะสี
เย้
มีความสุขอีกนะตัวเธอ
พี่จอร์ดเอาไส้กรอกให้หน่อยดิ
เอาอะไรนะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก ใช้ใคร
ใช้จอร์ด
อย่าเอาสิ
เอาด้วยกันเลยดีกว่า เฮ้ยไปกินขนมตรงนู้นดีกว่าไปกินขนม
นี่ชุน ครับพี่จอร์ดพี่มีอะไรนำเหนอ
รู้นี่เป็นคนจัดทุกอย่างเลยนะขอบอก
อะไร
นี่ ไก่ใต้น้ำ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมันหล่นน้ำแล้วกูก็มุดลงไปเอาแล้วมาต้มใหม่
โอ้ย
เดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะ
นี่ ไส้กรอกหมาผม
โอ้ย
พอแล้ว
เดี๋ยวผมไปส่ง
โอเคไหม
ไม่เอาไม่อยากกินอยากกินมันฝรั่ง
พอดีไหม
พี่จอร์จก็ทันลึงกันแอบ
น้องนุ่งเว้ยน้องนุ่ง
น้องครับน้องไม่นุ่งอะครับ
ถ้าน้องไม่นุ่งก็
แฟนเขา
นุ่งให้น้อง
วีคุณไม่ต้องไปส่งฉันก็ได้นะเดี๋ยวฉันกลับเองก็ได้
ขึ้นรถ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ
ก็คุยตรงนี้เลยก็ได้นี่
ผมจะคุยสองคน ขึ้นรถ
ลุงนี้น่าจะถามว่าไปปาร์ตี้ที่ไหนกัน ทำไมห้องรกแบบนี้วะสี นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องยอมใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้คุณจะบอกผมได้หรือยัง ว่าคุณไปค้นห้องของละเวงทำไม คุณต้องการอะไร
สัญญานะว่าจะฟังจนจบ
สัญญา
ตอนนี้ฉันกำลังสืบอยู่ว่าใครฆ่าละเวง
ฮะ คุณพูดอะไรของคุณ ละเวงรถคว่ำตายไม่ได้โดนใครฆ่า
มันไม่ใช่นะวี ที่ละเวงรถคว่ำมันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันมีคนตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้น
ภาษีนี่คุณจะบ้าหรือเปล่าคุณมีหลักฐานอะไร
หลักฐานก็ตัวฉันนี่ไง วี คุณมองฉันดีๆสิ จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ
ผมไม่เข้าใจ
ฉันคือละเวง
เป็นไปไม่ได้ คุณพูดอะไรของคุณ คุณจะเป็นละเวงได้ยังไง
แต่มันก็เป็นไปแล้วนะวี วี คุณคือคนที่รู้จักฉันดีที่สุด คุณลองมองฉันสิ แล้วคุณจะจำฉันได้
นี่คุณ เลิกพูดจาเลวไหลได้แล้วคุณอมรวสี
เราคบกันมา6 ปี ก่อนที่เราจะคบกัน ฉันปฏิเสธคุณ2 ครั้ง เพราะฉันกลัวว่า ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วคุณจะไม่ยอมให้ฉันลุยงานภาคสนาม แต่พอครั้งที่3คุณก็สัญญาว่า จะแบ่งเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกัน ฉันก็เลยยอมตกลง
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
แล้วคุณก็ชอบว่าฉันบ้างาน ทั้งๆที่ความจริงแล้วว่า เราสองคนก็บ้างานด้วยกันทั้งคู่ มีอยู่ปีนึงอะ ที่เราลืมวันครบรอบเพราะว่ามัวแต่ทำข่าวเรื่องน้ำท่วมไงคุณจำได้ไหม
นี่คุณ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณไปหาเรื่องนี้มาจากใคร แต่เลิกโกหกผมเถอะ
ฉันไม่ได้โกหก ถึงแม้ว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณจะเป็นอมวสีแต่ข้างในไม่ใช่ ข้างในมันคือฉัน
นี่คุณ
ใจมันต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น